สวัสดีครับวันนี้มาพบกับน้าอั๋นอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมพามาที่วัดเขาไม้แดง มาชมบารมีหลวงพ่อสง่าติกขวีโรกันนะครับ ทีมงานป้อมสกลนครสร้างพระเหรียญรุ่นแรกมีกินไม่รู้สิ้นนะครับแล้วก็มีหลวงพ่อยงยุทธ อดีตเจ้าวาดวัดเขาไม้แดงและพิธีเจิมมือณพระแม่โพสพและพิธีเสกทรายเจิมโฉนดที่ดิน นะและมีโรงทานมาแจกประชาชนนะครับที่วัดเต็มเลยนะฮะ
13ที่ชุดที่ยกมือนะครับ 13 โอเค 13 รวมกันตรงนี้นะครับ
และประชาชนตอนนี้มาเยอะมากนะครับวันนี้เป็นพิธีพุทธาภิเษกของ หลวงพ่อสง่าติกขวีโรรุ่นแรกนะครับประชาชนมากันเยอะมากเลยผมจะพาไปชมบรรยากาศข้างในนะครับ และที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีประวัติ นะครับ เยอะมากมายเลยนะครับนี่ก็คือรูปหลวงพ่อยงยุทธอดีตเจ้าวาดวัดเขาไม้แดงนะครับซึ่งประดิษฐานอยู่ข้างในนะครับเป็นในรูปปั้นนะครับก็มากราบไหว้ขอพร กันได้นะครับก็ใครมาที่นี่แล้วนะครับ ได้ดังสมหวังกัน ทุกคนเลยนะฮะ ก็ขอเชิญประชาชนทุกคนมากันนะครับ ซึ่งผมก็กราบไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณข้างล่างแล้วครับแล้วขึ้นมาไหว้หลวงพ่อยงยุทธนะครับอดีตเจ้าวาดแล้วครับนี่คือพิธี นะครับพุทธาภิเษกนะครับโอ้โหประชาชนมากันเยอะมากเลยนะฮะที่วัดเขาไม้แดง แล้วก็ประชาชนก็รอรับเหรียญแจกนะครับในพิธีนะครับเป็นพระผงนะฮะ ประชาชนรอกันเยอะมากนะครับด้วยจิตศรัทธานะครับมาจาก ใต้สุดนะครับ อำเภอเบตงเลยนะครับจังหวัดเบตงนะฮะแล้วก็มาจากเหนือสุดก็เชียงรายเลยนะครับ ด้วยประสบการณ์ที่ได้พบเจอกับตนเองนะครับและเกิดความเลื่อมใส กับ หลวงพ่อนะครับวัดเขาไม้แดงก็เลยมากันนะครับ ก็มาดูบรรยากาศกันนะครับคนมาเยอะมากนะครับ
12อยู่ข้างหน้านี้มีนั่นแหละเอกสารเอาไปแจกด้วยกัน2ชุด
ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้ตัดทำลายบล็อกเหรียญรุ่นแรกมีกินไม่รู้สิ้นของหลวงพ่อสง่าติกขวีโรแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็รอเคลียร์พื้นที่นะครับเพื่อที่จะรอรับ พระผงรุ่นแรกนะครับเป็นพระแจก ผู้ที่เข้าร่วมพิธีพุทธาภิเษก เหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อสง่า มีจำนวน 5,200 องค์นะครับ ประมาณนี้นะครับ มี 20 รายการนะฮะเหรียญพระแจก จะพอกับผู้ที่มา ร่วมพิธีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าประชาชนก็มากันเยอะมากนะครับ คงต้องต่อคิว นะครับจัดเรียงคิวแจก พระด้วยมือ ของ หลวงพ่อสง่าเองนะครับรับกับมือท่านเองกันทุกคนเลยนะฮะ เดี๋ยวเราก็ต้อง ยืนรอต่อคิวกับ ประชาชน ที่มาร่วมงานกันนะครับ คนอาจจะเยอะหน่อยนะครับอากาศก็ร้อนนะฮะ แต่ก็เป็น พิธีที่ยิ่งใหญ่นะฮะ ตอนทำพิธีพุทธาภิเษกผมสังเกตได้ว่า จากแดดที่ร้อนๆนะครับ รอบๆโบสถ์นี่ร้อนมากนะครับ ช่วงบ่าย 2บ่าย 3โมง 4โมงเย็นนะครับพอถึงพิธีเข้าโบสถ์พุทธาภิเษกแล้ว พระอาทิตย์ นะครับกับบทบังนะครับ ให้อยู่ในร่มเงานะครับ ไม่มีแสงแดดเลยนะครับ ตอนช่วงทำพิธี ก็ทำให้ประชาชนได้มานั่งรอบโบสถ์กัน ไม่ร้อนนะครับ พอทำพิธีเสร็จตอนนี้ก็ รอ หลวงพ่อท่านนะครับ แจกพระ นะครับแล้วก็ประชาชนก็เดินทางกลับบ้านกันนะครับ ส่วนพิธีเจิมมือนะครับน้าแม่โพสพก็ต้องมาที่วัดนะครับ มาจองคิวที่วัดเท่านั้นครับวันละ120ท่านนะครับ เปิดให้จองคิวรับบัตรคิวนะครับ 5:30 น.นะครับรับบัตรคิวลงชื่อไว้นะครับ แล้วเวลา 8:30 นะครับหลวงพ่อท่านจะเริ่มทำพิธี เจิมมือนะพระแม่โพสพให้นะครับ ส่วนใครที่จะเจิมโฉนดก็นำโฉนดมา ไว้ที่รับบัตรนะครับของ ศาลานะครับตรงด้านหน้าท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็จะมี ประชาชนนะครับมารอเจิมโฉนดกันนะครับ ส่วนใครที่จะติดต่อนะครับทำโรงทานก็ติดต่อทางเพจทางวัดได้เลยนะครับ ก็มาร่วมนะครับสร้างบารมีนะเผยแผ่บารมีหลวงพ่อสง่าติกขวิโรกันนะครับ ผมมีโอกาสผมก็จะ ไปทำโรงทานบ่อยๆนะครับที่วัด โอ้ดูประชาชนครับเยอะมากครับรอคิวกันแน่นเลยนะครับ ก็ระวังกันด้วยนะครับใครหายใจไม่คล่องก็ต้องยกมือนะครับขอยอมแพ้กันไปนะครับ เพราะอากาศ น้อยนะครับคนเยอะอากาศจะหายใจก็ลำบากหน่อยนะครับ
ต่อคิว
นี่ผมก็ใกล้จะได้รับแล้วนะครับผมเดินรอเกือบ2 ชั่วโมงครับ จนเกือบถึง6 โมงเย็นนะครับเพื่อที่จะรอรับพระก็เป็นบุญ นะครับบารมีอย่างยิ่งเลยนะครับที่ได้รับพระนะครับจากมือท่านเองนะครับ ท่านหลวงพ่อสง่าติกขวีโร เจ้าอาวาสวัดเขาไม้แดงนะครับตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ แล้วผมก็ รอรับจากมือท่านนะครับ โอ้ผู้คนยังเหลืออีกเยอะเลยนะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกินเที่ยวกับน้าอั๋นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของน้าอั๋นด้วยนะครับ มีคลิปกินคลิปเที่ยวเดี๋ยวจะมาลงให้ทุกคนได้ ชมกันนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับผม นะครับไปแล้วนะครับผมสวัสดีนะครับ
ครับผม เดี๋ยวสลับกันนะครับเดี๋ยวสลับกันฝั่งนี้ครับเป็นของอีบ้านเก่านะครับ ทุกคนพร้อมเพรียงกัน
นี่ครับจัดการให้
ที่วัดแตกเดียวนะครับวัดแตกเดียวนะครับอยู่ที่แถวเดียวนะครับ ออกซ้ายออกขวาได้เลยครับ